วันนี้นะคะเป็นวันแรกของการเริ่มคลาสเรียนจักสานกับ Airbnb Traditional Bamboo Weaving นักเรียนคนแรกที่ลงคลาสนี้เป็นชาวต่างชาติชื่อคุณจูลี่นะคะ ตอนนี้จัดเตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว แล้วก็ คนผู้ต้อนรับแขกก็ทำหน้าที่ได้ดีมากเลยตอนนี้ อ้วน ตอนนี้โต๊ะเรียนกลายเป็น แท่นอาบแดด เดี๋ยวจะเริ่มคลาสเรียนกันแล้วใกล้จะถึงเวลานัดนักเรียนแล้วค่ะ เจ้าแมวตัวนี้เป็นใครเนี่ยหึรอรับนักเรียนเหรอคะ โอเคนะ